กราบสวัสดีทุกคนนะอยู่ผม Kunchai Gamer วันนี้จะเล่นแบบที่ชื่อว่า Lumberjack นะครับก็มันจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมมาติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคนะตอนนี้เริ่มเกมมาดูเหมือนว่า strength อยู่ที่สามสิบกว่าทุกคนก็เราก็จะมีขวานนะครับกับคลิกนั่นเองทุกคนเราก็จะมารวมๆก็ได้คูณสองนะทุกคนก็มานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกต้องปลดล็อกตอนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน โอเคในนี้ดูเหมือนว่าจะมีการนับรับถ้วยมั้งผมว่านะครับเอาล่ะได้เวลาท้าทุกคนก็นะโอเคสามสองหนึ่งนะครับท้าเลยทุกคนโอเคได้แล้วนะตอนนี้เหมือนว่ามันได้ win เรียบร้อยคูณสองต้องจะได้ขวานใหม่อะทุกคนนะขวานนี้ผมแย่งมาจากเขานะครับนะฮะตอนนี้ได้คูณคูณหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์นะครับก็ เอาล่ะนะครับเราก็ได้มานะสองคูณสองนะครับเอาทุกคนเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่ง speed คลิปแล้วกันนะทุกคน
Two thousand years later.
เอาแล้วคนนะเดี๋ยวเรามา พี วี พี ดีกว่าครับก็นะโอเคสามสองหนึ่งนะครับทุกคนก็ไปเลยนะทุกคนโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโหโคตรโหดเลยทุกคนนะ ทุกคนนะดูเหมือนสถานการณ์จะพีคนะทุกรอบนี้นะครับก็นะโอเคเจ็ดร้อยนะโอเคมาสิครับพี่น้องอ่าเรียบร้อยครับชนะเรียบร้อยละเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาทำการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าทุกคนนะครับสัตว์เลี้ยงที่ว่านะเป็นไข่สีม่วงนั่นเองนะครับทุกคนก็นะเรามาปลดล็อกกันเลยนะครับเราได้สตรอเบอรี่ไอศครีม cat นะครับทุกคนหรือว่าแมวเหมียวเราได้แมวไอศครีมนั่นเองครับทุกคนแล้วก็มาเราก็ได้ขวานใหม่มามาแล้วนะทุกคนเอาทุกคนนะครับก็เราก็ใส่ไปเลยนะตอนนี้เหมือนว่าเขาจะใส่เราอัตโนมัตินะครับทุกคนก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาฟาร์มมันต่อก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเจออีกทีครับตอนนี้เราฟาร์มเสร็จแล้วแล้วกันนะทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนนั่นเดี๋ยวมาตี medium กันดีกว่านะทุกคน โอเคครับรอบนี้เหมือนว่าเราจะได้เปรียบอีกรอบนึงนะครับทุกคนโอเคนะครับเรียบร้อยครับสิบ win นะครับทุกคนคูณสองนะครับก็ได้สามสิบเอ็ด win แล้วนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดไข่สัตว์เลี้ยงกันดีกว่าทุกคนนะครับรอบนี้นะครับโอเคยี่สิบห้าทุกคน win ยี่สิบห้านะครับแล้วก็เปิดเลยนะครับตอนนี้เหมือนว่านะเหมือนว่าเราตีทีละสิบเก้านะครับก็คือเราโอ้ได้ตัวแรทุกคน อย่างที่บอกนะครับทุกคนก็นะครับเราก็ฟาร์มกันต่อนะครับรอบนี้นะครับก็เราก็ดูเหมือนว่าเราก็ได้มา สองเค นะทุกคนก็นะครับถ้าเราจะ rebirth เราก็ต้องรอให้มันครบยี่สิบห้านั่นเองนะทุกคนมาทุกคนนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับก็เกมนี้ก็เป็นอย่างเรียบง่ายครับทุกคนตอนนี้เหมือนว่าเราได้มา สองเค กว่านะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาปลดล็อกโซนต่อไปกันนะทุกคนก็เกมนี้จะมีหลายโซนนะครับคือทุกคนนะเดี๋ยวเรามาฟังมันต่อนะครับก็ครั้งต่อไปนะมันจะให้เราปลดล็อกอ่ะห้าพันนะครับก็ กันดีกว่านะว่ามันจะทำได้ไหมนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับตีกับตัวเดิมมาก่อนนะครับก็คงไม่นานนะครับได้สิบ win มาเหมือนเดิมแล้วนะสิบ win นะครับก็ง่ายได้นะครับ
One eternity later.
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ strength อยู่ที่ประมาณห้าพันกว่าแล้วนะทุกคนก็นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็มานะครับตอนนี้เราก็มาทำอะไรกันดีนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามา พี วี พี กันดีกว่านะครับอันดับแรกขออนุญาตนะครับอาใส่คลิกนะครับคูณสามไปก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ พี วี พี กับตัวที่มันอยู่ตรงต้นไม้ทองกันดีกว่านะครับ มาเริ่มกันดีกว่าทุกคนนะครับ โอเคนะตอนนี้ชัยชนะก็เป็นของเราเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้ห้าสิบ win มาแล้วนะครับ ก็มานะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าต้องทำไงต่อนะทุกคน เอาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ทำการฟาร์มไปแล้วนะครับ ก็ตัว ห้าพัน ก็ตีไปแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีตัวอีกตัวหนึ่งนะที่อยู่ที่ข้างตรงนั้นนะครับ มันอยู่ที่มัน สี่สิบห้าเค นะทุกคนก็นะครับ เดี๋ยวเราตีตรงนั้นนะครับแล้วก็ค่อยปิดคลิปแล้วกันนะครับ ส่วนตัวบอสแล้วเราค่อยไปตีตอนคลิป short แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดไข่สัตว์เลี้ยงกันดีกว่าทุกคนก็นะครับไข่รอบนี้เป็นไข่สีขาวนะทุกคนว้าวได้เพนกวินนะทุกคนก็ถือว่าดีนะเป็น common common นี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับโอเคนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี เอฟ ซี เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ตอนนี้นะคลิปผมก็อัดมาสักพักแล้วแหละนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มไปประมาณหนึ่งหมื่นกว่าๆนะทุกคนนะครับ ตอนนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตีตัวนี้สักรอบหนึ่งนะครับ เอาทุกคนนะเราก็ชนะมันไปแล้วนะต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มมันต่อนะครับ ก็เรามีเป้าหมายว่าเราจะตีตัวที่ชื่อว่า Explode นะครับชื่อว่า Buildman นะครับโอเคนะครับเราคนเราตีกันต่อนะครับรอบนี้นะครับเราตีกันไปยาวๆนะทุกคนนะครับขออนุญาตเร่ง speed คลิปแล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟาร์มตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะทุกคนก็เป็นตัวที่มีประมาณ สี่สิบห้าเค นะครับทุกคนก็มาเริ่มดีกว่านะทุกคนก็ โอเคครับก็เราก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะเราก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบห้า win นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะมีเพียงเท่านี้กันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ